คุณยายท่านหนึ่ง
ค่ะ
ที่วันเดียวเนี่ยรับวัคซีนไปเลย2 เข็ม
ค่ะ
นะฮะก็มีหลายเสียงวิพากษ์วิจารณ์เอ๊ะการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยทำไมถึงบกพร่องแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเรื่องนี้นะฮะชาวเน็ตได้ออกมาวิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่ประจำจุดฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมากเลยนะครับย้อนไทม์ไลน์การฉีดวัคซีนของคุณยายนิดนึงนะให้คุณผู้ชมเข้าใจหน่อยคือคุณยายหวังเนี่ยเขารับวัคซีนนะฮะเข็มแรกก็คือซีโนแวควันที่
อืม ค่ะ
24 กรกฎาคมนะฮะแล้วก็จะมาฉีดเข็มที่2นะฮะเป็นแอสตราเซเนกาวันที่
อืม
14 สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งวันที่ 14 นี้แหละที่คุณยายเนี่ยได้รับวัคซีนเบิ้ลค่ะ
ค่ะ
2 เข็ม
อืม
2 เข็มคือแอสตราเซเนกา2 เข็มนะฮะซึ่งเมื่อวานทีมข่าวเราไปคุยคุณยายแล้วก็ลูกชายทั้งคู่ยอมรับว่างงนะ แต่เมื่อหมอให้ฉีดก็ฉีดและโชคดีที่ฉีดมาแล้วเนี่ยคุณยายไม่ได้มีเอฟเฟกต์ไม่มีอาการข้างเคียงของวัคซีนแม้แต่น้อยนะฮะ ล่าสุดนะฮะทางด้านรองนายแพทย์สสจ.บุรีรัมย์เนี่ยก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็บอกว่ายอมรับว่ามันเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่จริงเพราะวันนั้นเนี่ยคือมีประชาชนเนี่ยเข้ามารับวัคซีนมากนะถึงกว่า 6,000 คนเลย
ค่ะ
ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะเกิดความสับสนตอนนี้ก็ได้ส่งทีมหมอเนี่ยเข้าติดตามอาการคุณยายหวังเนี่ยอย่างใกล้ชิดเลยเบื้องต้นเท่าที่ทราบเนี่ยนะฮะก็คือคุณยายเนี่ยไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะครับ
ใช่
เรียนคุณตาคุณยายนะครับ ว่าการฉีดวัคซีนแต่ละครั้งเนี่ยท่านฉีดเข็มเดียวนะครับ ขอให้แต่ละวันที่เข้าไปเนี่ยนะครับ ถ้าท่านฉีด2เข็มนี่แปลว่าผิดแล้วนะครับ ก็เคสนี้ก็เป็นเคสแรกที่ คุณยายได้รับสองเข็มนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งไม่บ่อยนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยเป็นเคสแรกที่เราฉีดมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็เพิ่งจะเกิดเคสนี้เคสแรก แล้วก็เป็นตัวอย่างที่เราจะต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขระบบที่ดีขึ้นนะครับ
อืม
ท่านรองสสจ.ก็บอกอีกว่าคือก่อนฉีดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ถามย้ำแล้วนะว่าคุณยายฉีดหรือยังแต่คุณยายก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็กับที่คุณยายเนี่ยนั่งพักในจุดฉีดวัคซีนรอคิวฉีดวัคซีนด้วยนะฮะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็คิดว่าคุณยายนี่ยังไม่ได้ฉีด
อืม
คือคุณยายไม่ได้ไปนั่งรอพื้นที่ของแบบเฝ้าระวัง
ปกติแล้วอ่ะฉีดเสร็จเราก็ต้องลุกเนาะจะเขากรอกเอกสารเรียบร้อยเราก็เอกสารลุกไปอีกจุดหนึ่งในจุดลักนั่งรอพักดูอาการ
ใช่ นั่งรอพักเฝ้าระวัง
แต่คุณยายนั่งที่เดิมเจ้าหน้าที่บอกคุณยายฉีดหรือยังคุณยายไม่ได้ตอบ
ใช่ คุณยายก็ไม่ได้ตอบ
แต่น่ารักนะคุณยายบอกลูกว่านี่เขาฉีดให้แม่2 เข็มเลยนะ
นี่ไง น่ารักดีนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่สสจ.ก็ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมดูอาการคุณยายที่บ้านคุณยายก็ปกติดีนะไม่มีอาการข้างเคียงจากวัคซีนเลยแม้แต่น้อยแถมอารมณ์ดีนะฮะแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดทั้งวันเลยพอนักข่าวเราถามว่าทำไมตอนนั้นยายไม่บอกหมอไปล่ะไม่ปฏิเสธหมอไปว่ายายฉีดไปแล้วเข็มนึงนะยายก็พูดติดตลกว่าหมอให้ฉีดเบิ้ลใครจะไม่เอาล่ะ
ค่ะ
น่ารัก
คุณยายคะเมาส์หน่อยค่ะ
นายก็ใส่ตาไปเนาะมันขัดกันนะที่ก็
อ่า
ยายก็ไปแต่ยาย
ครับครับ
เขาเรียกก็เจ้าหน้าที่เรียกเนาะใครที่ไม่ไป
ครับแต่ทุกนี้สบายดีเนาะ
จ้า
ไม่มีไข้ไม่มีอะไร
ไม่มีค่ะ
ดีฮะกินน้ำไม่เยอะทำใจให้สบายอย่างนี้สบายมาก
จ้า ค่ะ
ครับผม
ต้องบอกว่าเนี่ยนักข่าวลงพื้นที่ไปใช่ไหมแล้วระหว่างเนี่ยนักข่าวถ่ายอะไรอย่างเงี้ยคุณยายกวาดบ้านโชว์ด้วยฉันแข็ง่แรงฉันแข็งแรงดีไม่เป็นอะไรเลยอะไรอย่างงี้กวาดบ้านโชว์เนี่ยนะคุณผู้ชมดูสิกวาดบ้านโชว์เลย
นี่ไง ใช ฮึบนี่ไงฮึบฮึบฮึบนี่นะฮะ เนอะแต่ผู้ชมขอย้ำนะความผิดพลาดแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นอีก
ค่ะ ไม่ควรเกิดค่ะ
และโชคดีที่คุณยายไม่มีอาการข้างเคียงใดๆแต่ว่าคนอื่นเราไม่รู้ไง
ใช่ ค่ะ ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นที่ต่างประเทศเขาก็ต้องคอยมอนิเตอร์ดูค่ะว่าแบบว่าอาการข้างเคียงมีหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วมันก็เป็นการได้รับวัคซีนเกินขนาดแบบนี้
ครับ เพราะมันฉีดเข็มหนึ่งมันต้องรอโดสต่อไปเป็นเดือนอ่ะ
ใช่ถูกต้อง
เนอะ
แฉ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 ข่าว